สวัสดีครับ แอดลูเพิร์ตรายงานตัวครับ คุณอยู่กับ LisaWay อีกแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานหวีดกันไปหนักมากนะครับ แต่แน่นอนฮะ มันก็มีหลายกระแสนะครับ จะพูดว่าเพลงยังไม่ทันปล่อยเนี่ยก็ส่อดราม่าซะงั้นนะฮะ เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นดราม่าของคนบางกลุ่มนะฮะ ซึ่งข่าวที่แอดเอามาฝากกันวันนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ Allkpop นะฮะ เป็นเว็บไซต์หัวหอกขนาดใหญ่ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ K-pop อยู่เสมอเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเรื่องของน้องเนี่ยก็ถูกนำเสนอในเว็บไซต์นี้เช่นกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยการนำเสนอของเขาเนี่ยก็เป็นไปตามปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกพิสดารไปกว่าเจ้าอื่นเขาเนาะก็ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ทว่ามันมีคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์นี้เนี่ยสามารถเข้าไปคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Allkpop เนี่ยต่างชาติจะเข้ามาคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยแอดขึ้นให้ดูไว้บางส่วนนะฮะเล็กๆน้อยๆ แต่แอดไม่ขอแปลละกันนะครับ เพราะบางคำเนี่ยโอ้โหอ่านแล้วมันก็เกินไปจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังกันแบบสั้นๆละกันนะครับ ว่ามันอะไรยังไงเนาะก็ลุคใหม่ของน้องนะครับอย่างที่เห็นเลยนะฮะ Rockstar นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งคนเกาหลีเองบางคนเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าจำน้องไม่ได้นะครับ เท่าที่อ่านคอมเมนต์มานะ สิ่งที่จะพูดต่อไปเนี่ยมันก็มีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับ เออแอดอยากฝากไปถึงคนที่ไม่ชอบนิดนึงนะฮะ ซึ่งไม่รู้มันไปถึงหรือเปล่าแหละ แต่ก็อยากพูดนะฮะ คือแอดจะบอกว่าเราต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นงานศิลปะของศิลปินด้วยเช่นกันนะครับ คืออย่าไปตัดสินแค่รูปหนึ่งรูป ซึ่งแน่นอนแหละว่ามีคนที่ชอบ ซึ่งแอดเนี่ยบอกเลยว่าแอดชอบ คือแบบโอ้โห การที่เราจะทำเพลงให้มันเปี้ยงปังดังเวอร์เหมือนที่น้องทำเนี่ย เราก็ต้องโหมโปรโมทอย่างหนัก แล้วก็ต้องมีการฉีกลุคกันบ้างแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลุคนี้เนี่ย โอ้โห เรียกเสียงได้เป็นฮือฮามากมายนะครับ มีคนเอารูปไปแชร์ต่อ แล้วก็ใส่อีโมจิเป็นไฟไหม้กันเยอะเลยแบบว่า โอ้ มันฮอตจริงๆ อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งแอดก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่วีดแล้วก็บอกว่า โอ้โห อันนี้เนี่ยคือน้องเนี่ยฉีกทุกกฎฉีกลุคเก่าทิ้งไปเลย คือจะให้มาแบบว่าเหมือนเดิมเนี่ยมันก็อาจจะแบบตื่นเต้นน้อยใช่ไหมน้องก็จัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดในมุมมองของแอดเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยกระแสลบที่คนเข้ามาคอมเมนต์ใน Allkpop เนี่ยโอ้โห แอดอ่านแล้วแอบแบบหงุดหงิดกำหมัดเลยอะบางคนคือเหยียดแบบเหยียดเลยคือแบบโอ้โห คุณตัดสินแบบนะแอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงลองลองอ่านตามรูปที่แอดขึ้นให้ดูก่อนหน้านี้นะฮะคือแบบโอ้มีทั้งแบบหาว่าน้องอยากจะเป็นไมลี่ไซรัสเคป๊อปเหรออย่างนั้นอย่างนี้ บางคนก็บอกว่าเนี่ยไหนแฟนๆบอกว่าไม่มี วาย จี แล้วคือแบบออกไปลุยเองแล้วมันจะต้องดีขึ้นแต่นี่คืออะไรแอดก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าอ้าวแล้วมันคืออะไรล่ะทุกคน มันก็คืองานหนึ่งชิ้นที่น้องสร้างขึ้นมาแล้วมันก็เรียกกระแสฮือฮาได้มากมายนะครับ คือแอดจะบอกว่าเขาเหยียดกันค่อนข้างแรง บางคนก็ไปยันสีผิวเนาะ ซึ่งแอดก็งงว่าแบบ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น คือไม่ชอบก็ไม่ต้องพิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้ไง แล้วเล่นแบบคอมเมนต์เต็มหน้ากระดานข่าว คืออ่ะทุกคนถ้าอยากเข้าไปดูเนี่ยก็พิมพ์ว่า ลิซ่า Allkpop ก็ได้นะฮะ เข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วเข้าไปอ่านเองเลย จะรู้สึกกำหมัดเหมือนแอดนี่แหละ คือแบบอ่านแล้วมันหงุดหงิดว่าแบบ โอ้โห ทำไมมันต้องมาว่ากันขนาดนี้เนาะ คือคุณไม่ยอมรับเลยสักนิดสักหน่อยเลยอะ คือแบบมันคืองานศิลปะของศิลปินที่เขาสร้างออกมาเนาะ คุณก็ต้องเปิดใจให้กว้าง แล้วก็แบบเออเสพงานของน้องไป คือแบบ โอ้โห ไม่ชอบก็อยู่ส่วนไม่ชอบ ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ คือไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบ โอ้โห ซึ่งการคอมเมนต์ว่าเนี่ย อ่ะ มันก็ยังแบบ มีคนชอบก็ไม่ชอบก็แบ่งๆกันไป แต่แบบ โอ้ คุณถึงขั้นเหยียดเนี่ย แอดว่ามันแรงเกินไปนะครับ แล้วก็คนพวกนี้เราก็ทำอะไรกับเขาไม่ได้ด้วย ซึ่งเขาก็แบบเข้ามาคอมเมนต์ลอยๆ แล้วก็หายไป แล้วก็แบบเข้ามาผนึกกำลังกันเห็นด้วยอะไรแบบนี้เนาะ แอดก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะพูดให้แบบเขาเข้าใจกันนะครับ แต่มันก็คงไปไม่ถึงเขาหรอก แอบท้อใจเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่ามันก็เป็นกระแสแล้วกันเนาะ น้องทำออกมาแล้วมันเปี้ยง มันปัง มันถูกพูดถึงไปเยอะแบบนี้ มันก็ มันก็เป็นเรื่องที่ดาบสองคมมันนะฮะ จะว่าดีก็ดี จะว่าแย่ก็มีแค่เรื่องที่มีคนมาว่านี่แหละ แต่ไม่เป็นไร เราเป็นกำลังใจให้น้อง แล้วก็พร้อมจะเปิดรับ แล้วก็พร้อมจะลุยไปกับลุคใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ โลกใหม่ๆของน้องอยู่เสมอนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะหายไปไหนนะ เรายืนข้างน้องเสมอแน่นอน อ่ะ คลิปนี้ก็เจอกันประมาณนี้ครับ เช้านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใด แอดขออภัยไว้ณที่นี้ ถ้าใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝากกด Subscribe ให้แอดนิดนึง สวัสดีครับผม